ฟ้าสถานโลกสะเทือนเลื่อนลั่นทะสู่สวรรคาลัยแผ่นดินเศร้าพระมิ่งขวัญศูนย์รวมใจผัดไทยเราขอน้อมเกล้าพระภูมิชั่วนิรันดร์ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดผู้ผลิตรายการยกโขยงหกโมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไปร่วมกับ
ออกไปยกขยง
ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์
ยุคนี้มันต้องทันสมัย
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ยกโขยงหก
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสงบริษัทปตทจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทปตทจำกัดมหาชน เอ เจ Music Box
สวัสดีค่ะจ้าโอพรหมพัฒสอนเจียมสกุลศักดิ์ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี วันนี้นะคะ โอก็มาอยู่ที่เมืองต้องห้ามพลาดพลัดค่ะ จังหวัดแพร่ค่ะ โอก็มาอยู่ที่พระธาตุช่อแฮค่ะ ความสวยของพระธาตุช่อแฮจะเป็นยังไงนั้น ตามโอมาเลยค่ะ วัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาน บุคคลใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่ บุคคลใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่ แล้วจะต้องมานมัสการพระธาตุช่อแฮเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเอง จนมีคำกล่าวว่าถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่ แต่ไม่ได้มานมัสการวัดพระธาตุช่อแฮเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดแพร่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ โอก็กราบไหว้พระธาตุช่อแฮแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่ะ เรานัดดรสุนทรไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินของดีของเด็ดเมืองแพร่ แต่จะเป็นที่ไหนและอะไรนั้นตามมาค่ะ
เออแม่ค้า นี่โอ้โหเมนูเยอะแยะเลยเนี่ยเมนูไหนอร่อยอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยเลยโอ้โหเห็นตามป๊อกป๊อกป๊อกอยู่เนี่ย
ดรคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ดรทำอะไรอยู่คะ
ก็ดูเลือกเมนูเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ ไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือกเลยเหรอ
เพราะไม่ต้องเลือกเลย เพราะว่าเจ้าของร้านอ่ะเขารอเราอยู่แล้วเขาเตรียมทุกเมนูให้เราจัดเต็มเลยค่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
อร่อยเหาะแน่ๆนะ
ยิ่งกว่าอร่อยเหาะอีกไปดูเลยไปค่ะ
ไปไปไป
เป็นยังไงคะดร
โอ้โห
อาหาร
เยอะมาก
บอกแล้วว่าไม่ต้องสั่ง
งานอลังการงานสร้าง
อืมแล้วเราก็อยู่กับพี่น้อยแล้วค่ะ พี่น้อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมจีนปั้นใจ
สวัสดีกันก่อน
สวัสดีนะค
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่น้อยครั
ะ
ะ
บ
พี่น้อยยังสวยอยู่เลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นน้องโอถามก่อนว่าขนมจีนเมืองแพร่เขาเรียกว่าขนมจีนหรือเขามีภาษาเมืองคะ
เอ่อ ขออนุญาตใช้คำเมืองนะคะเพราะว่าเป็นคนเหนือ
ได้ค่ะพูดเลย ใช่
ครับ
เอ่อ เจ้าเป็นคนเมืองแป้ด้วยกำเนิดนะเจ้า
ครับ
ค่ะ
อ่า คำว่าขนมจีนนี่มาจาก อ่า คำภาษาสากลเนาะ แต่เมืองแป้นี่จะฮ้องก็ว่าขนมเส้น
ค่ะ
อันนี้
ขนมเส้น
ขนมเส้น
คือขนมเส้นเจ้า
ครับ
อ๋อ
ขนมเส้นที่นี่ตีไปตีมาก็คือว่า
เส้น
จะต้องกินกับน้ำน้ำก็มีน้ำ
ครับ
อืม
ต่างๆนะครับท่านดอกเตอร์
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็จะมีน้ำยา น้ำพริกแต่ไฮไลท์ของเมืองแป้ก็คือน้ำเงี้ยวเมืองแป้เลยเจ้า
อือ ครับ
จะเป็นน้ำต้มกระดูกใสๆ
อืม
แล้วก็จะมีหมูสับ
ครับ
มีเลือด มีมะเขือเทศเจ้า
มีเลือด
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าทำไมพี่น้อยถึงเลือกจะมาเปิดร้านขนมจีนคะ
อ๋อ วิถีของคนเมืองแป้นี่นะเจ้า จะกินขนมเส้นเป็นหลัก
ครับ
อืม
อ่า เช้าสายบ่ายดึก
บาย ดึก
ดึก
ดึกนี่คือแก้แห้งได้เลย ไปแอวมารอบดึกก็กินได้เลยเจ้า
แล้วก็ร้านของพี่น้อยเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
เจ้าสิบ สิบหกปีแล้วเจ้า
อย่างนั้นน่ะอร่อยแน่นอน
สิบหกปี แห่งความหลั
เจ้า
โอ้โห
ง
เสียงดรเพราะมาก <laughs> ใช่ไหมคะ
อื อ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาร้านปันใจไม่มีอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
มีทั้งข้าว มีทั้งส้มตำมีทั้ง
ครับ ส้มตำ
ไก่ย่าง
ข้าวซอย มีก๋วยเตี๋ยว มีหมูสะเต๊ะ
ใช่ใช่
มีขนมปังหน้าหมูค่ะท่าน
มีหมูเตะ มีก้างอยู่ด้วยเนี่ยเนี่ยก้างใหญ่
แล้วอยากอ่า
ไก่ย่างค่ะคุณผู้ชมเย้
ใช่ก้างใหญ่ไก่ แล้วมีไฮไลท์อีกสองข้าวนะคะ
ค่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวข้าวเมืองแพร่นี่ไม่ใช่ข้าวธรรมดา
ครับ
ไหนคะช่วยถือค่ะ
ด้านนี้คือข้าวเงี้ยวหรือข้าวกันจีนแล้วด้านนี้คือข้าวส้มหรือข้าวผัดมะเขือเทศ
ข้าวเงี้ยว เปิดกี่โมงอ่ะ
ว้าว อืมอืมอืมเปิด
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
เจ็ดโมงเช้า
มีวันเวลาเปิดปิดไหมคะว่าปิดทุกวันไหนหรือว่าเปิดทุกวัน
อ๋อไม่ปิดค่ะ
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดค่ะ
ค่ะไม่ปิด
เอาเงินไปไว้ไหนหมด
กลัวรวยจะแย่อยู่แล้ว
<laughs> โอ้โห
เอาเฮงๆรวยๆนะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะอ่ะอย่างนี้อันนี้ก่อนก่อนที่เราจะทานกันให้พี่น้อยฝากเชิญชวนมาทานหน่อยแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวเมืองแพร่ลองมาทานอาหารพื้นเมืองอย่างนี้ดู
ค่ะเมืองแพร่เป็นเมืองที่มีอาหารอร่อย
ค่ะ
โดยเฉพาะน้ำเงี้ยวเมืองแพร่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านดรให้พี่น้อยเขาฝากเบอร์โทรหรือยังคะ
ยังเลย
อย่างเอางั้นจัดเต็มเลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ
ชิมไหมคะ
แน่นอนโอ้โหรอตั้งนานแล้วอยากได้ยินคำนี้จังเลย
<laughs> หนู ไม่ไม่ใช่หรอก ด็อกเตอร์มาตั้งนานแล้วแล้วมาดูเมนูจะสั่งอยู่แล้วไม่รู้ว่าพี่น้อืยจัดเต็มไว้ให้
อ ม นี่น้ำลายไหลเนี่ยรออยู่เนี่ย
<laughs> ด็อกเตอร์ขาหนูให้ให้ด็อกเตอร์ชิมน้ำนี้ก่อนไหมคะพี่น้อยเพราะเป็น signature เนาะมาน้องโอจัดการให้
แน่นอนแน่นอนเลย ก็ต้องขอขนมจีนสักหน่อย
เอาสักหัวหนึ่งนะคะ
อ่า
จ้า
ถูกไหมอืม
จ้า
ทานทีละคำค่ะจะ
ทานทีละ
อันนี้ละ
อร่อย
คำ
คำเอาละ
นมจีนนมเส้นน่ะ
ค่ะ
อย่างนั้น
ช้อนกลาง
เดี๋ยวนะคะ
เอา
มีกระดูกหมูกับเลือดแล้วก็
แหม มีคนเอาใจด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
อื
ค่ะ
มคอยตักให้น้ำหน่อยน้ำหน่อย
แล้วก็ขอขอน้ำนิดนึงค่ะ น้ำราดลงไปค่ะคุณผู้ชมหนูว่าเอาเลือดนิดนึง
น้ำใสเลยนะ หากินยากมาเลือดสักหน่อยด้วยเอาละ
ไม่มีเลยค่ะหนูว่าน่าจะมีที่เมืองแพร่อย่างเดียวเพราะว่าไม่เคยเห็นขนมจีน
ใช่ น่าจะมีที่นี่นะไม่เคยเห็นเลย
เป็นน้ำนี้ แต่ว่าหนูอยากชิมข้าวข้าวผัดมะเขือเทศ
ข้าวข้าวส้ม
ข้าวส้มเนี่ยสีสวยมากค่ะแล้วก็เป็นสีธรรมชาติ
ค่ะ
ของมะเขือเทศแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
ไม่พูดแล้วค่ะพี่น้อยยิ้มเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตนะ
อืม อืม อันเนี้ยหอมค่ะหอมและมันมีความเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดนึงแต่มันอร่อยตรงที่มีกากหมูเคี้ยวแล้วมันกรุบกรอบข้าวก็มันกากหมูก็มัน
มีรส อ่ามีเค็มนิดนึง
เมนูคนลดหุ่นค่ะอันนี้
<laughs>
<laughs> เป็นยังไงคะดร
อร่อยมากเลย
น้ำลายไหลตามแล้วเนี่ย
อร่อยมากแล้วก็ใส่พริกเนี่ยลงไปก็ทำให้รสจัดขึ้นเข้มข้นขึ้น
จะเข้มข้นค่ะ
อืม
อร่อยจริงครับอร่อยมากเลยครับ
อร่อยใช่ไหมคะ โอ้ยทนไม่ไหวแล้วค่ะถ้าอร่อยอย่างเงี้ยด็อกเตอร์ต้องมีอะไรมอบให้พี่น้อยค่ะเพราะว่าโน่จะทานแล้วค่ะไม่รอแล้วค่ะ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนครับก็ขอมอบนะครับใบเกียรติบัตรรับรองความอร่อยห้าดาวสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดพัดครับแล้วก็ขอมอบผลิตภัณฑ์นะครับตราพันท้ายนรสิงห์จะได้อร่อยกันทั้งครอบครัวครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นมหนองโพให้พี่น้อยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดรคะรีบทานให้อิ่มนะคะ
ครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่าดรต้องไปจ่ายตลาด
ใช่
เพื่อจะไปเผยแพร่อาหารไทยให้ยังต่างประเทศด้วย
ทีมงาน ก็จะเป็นประเทศไหนต้องรอสักครู่
โอเคค่ะงั้นก่อนไปดรทานให้อิ่มก่อนเลยค่ะเดี๋ยวไม่มีแรงไปดูจะอาอาหารไทยไปจ่ายตลาด
นะ ครับครับ ของ ของอร่อยแบบนี้ไม่พลาดแน่นอน
โอเคค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะพี่น้อง
เชิญเลยค่ะ
เอ่อสำหรับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะเป็นสีขาวนวลเช่นเดียวกัน
ค่ะแต่ว่าคุณค่ะ
แล้วเวลาจับ มันจะสากกว่า
สากว่า
จับแล้วจะรู้สึกว่ามันจะสากกว่าแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
เที่ยวไปชิมไป
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี
หกโมงเช้า
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบาน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
ยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุค
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
สลายสลบยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่าน
สำหรับเรื่องราวของกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ เราก็มีเกร็ดเคล็ดลับดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากค่ะ กัวลาลัมเปอร์ออกเสียงภาษามาลายูว่ากัวลาลุมปู เป็นเมืองหลวงของประเทศมาเลเซีย และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ กัวลาลัมเปอร์เป็นหนึ่งในสามดินแดนสหพันธ์ของมาเลเซีย ล้อมรอบไปด้วยรัฐเซอร์ลาโง ชายฝั่งตะวันตกตอนกลางของคาบสมุทรมาลายู และเมืองใหม่ที่รวบรวมหน่วยงานราชการไว้คือปรูตาจายา และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
Selamat pagi สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไปเที่ยวทั่วไทยกันมาแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วงนี้ค่ะ ที่เราจะเอาอาหารไทย แล้วก็วัตถุดิบดีๆจากไทยนะคะ มาเผยแพร่กันที่มาเลเซียค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับดรสุนทร สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านรองสังวานสวัสดีค่ะ คุณโต้งสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือเชฟปึงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะเชฟปึงคะฝนอยากรู้ว่าพวกเครื่องปรุงต่างๆ ที่เราจะนำมาทำอาหารเนี่ย เราต้องนำมาจากไทยหรือว่าเรามาซื้อที่นี่ได้ทั้งหมดเลยคะ
บางอย่างก็นำจากไทยครับ บางอย่างเขาได้นำส่งมาขายที่นี่ก่อนล่วงหน้าแล้วครับผม
อ๋อ แล้ววันนี้เชฟทำอะไรคะ
วันนี้ผมจะทำของหวานที่ขึ้นชื่อของมาเลเซียครับผม แต่ว่าใช้วัตถุดิบของไทยครับผม
ค่ะ ว้าว งั้นเราไปซื้อของกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่ครับผม
ไปค่ะ
กลับมาสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในสัปดาห์นี้ น้องน้ำฝนพัชริน และชาวยกโขยง ก็ยังมาหาวัตถุดิบกันที่จารันปาซา เพื่อปรุงเมนูเด็ดๆ ให้ชาวกัวลาลัมเปอร์ได้รับประทานกัน และตลาดแห่งนี้เขามีสินค้าและอาหารคล้ายๆกับบ้านเรา รวมไปถึงวัฒนธรรมในการกิน หากใครได้ไปเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียแล้วล่ะก็ ไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะไม่ถูกปากหรอกนะคะ ยกโขยงของเรา confirm ความอร่อยในแบบสไตล์บ้านเราค่ะ
การใหม่ๆนะ
มาค่ะ มาถึงร้านเครื่องปรุงแล้ว
เมนูนี้เป็นเมนูสลีมุก้าซึ่งเป็นอาหารหวานของมาเลเซียครับอันนี้ผมใช้แป้งข้าวเจ้าครับและแป้งอีกอย่างที่ผมใช้คือแป้งถั่วเขียวครับ
โอเคค่ะ
ครับผม เมนูนี้เครื่องปรุงน้อยครับ
อ้อครบแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฝนเชิญ
ครับ
อือฮึ
ดรสุนทรไปบอกเคล็ดลับดีๆให้คุณผู้ชมดีไหมคะ
ได้ ดีแต่ให้เชฟเขาไปปรุงเครื่องปรุง
เตรียมเนาะ
ครับ
ไว้ก่อน
ได้เลยค่ะ
นะรอเราก่อน
ครับ
นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกัน
ได้ค่ะ
เอาไปเชฟ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
โหของตลาดในมาเลเซียนี่เขามีหลากหลายมากเลยนะคะดร
ใช่ คล้ายๆบ้านเรา
แล้ววันนี้ดรมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
มีทำมาตลาดต้องมีเคล็ดลับทั้งนั้นแหละ
มีใช่ไหมคะงั้นบอกหน่อยเลยได้ไหมคะ
เพราะว่าการปรุงอาหารเนี่ยมันจะมีทั้งสาระน่ารู้
ค่ะ
มันจะมีทั้งเออเขาเรียกว่าอะไรอะเคล็ดลับวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องแป้งมั่งละ
แป้ง
อาจจะคุยเรื่องแป้งข้าวเจ้าก่อน
ได้ค่ะ
แป้งข้าวเจ้าจะไม่เหนียวมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปใช้สำหรับทำขนมกล้วย
อ๋อ
เส้นขนมจีน
ค่ะก็ใช้แป้งข้าวเจ้านี่แหละ
ถูกต้องเอ่อสำหรับแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะเป็นสีขาวนวลเช่นเดียวกัน
ค่ะแต่ว่าคุณค่ะ
แล้วเวลาจับ มันจะสากกว่า
สากกว่า
จับแล้วจะรู้สึกว่ามันจะสากกว่าแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีแป้งเอ
ข้าว่โพดมีไหมคะ
อแป้งข้าวโพดเอา
มีเลยค่ะ
แป้งข้าวโพดอันเนี้ยเวลาเราทำราดหน้า
ค่ะ
การใช้เนี่ยมันใช้แป้งมันได้
ค่ะ
ในการที่จะทำให้ราดหน้าเหนียว้
ข นๆหน่อย้ค่ะ
ข นๆ แต่ถ้าเราใช้แป้งข้าวโพดเนี่ย
ค่ะ
มันจะคืนตัวช้ากว่า
อ๋อนี่คือเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับมันเป็นเคล็ดลับการคืนตัวของมันเนี่ยหรือว่าในการที่จะทำให้หูฉลามมันเหนียวอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้แป้งข้าวโพดอันนี้แป้งข้าวโพดคืนก่อน
ค่ะ
เอ่อแป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลังเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบกับแป้งอื่นๆระหว่างแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งมันสำปะหลังเนี่ยจะลื่นที่สุด
ค่ะ ลื่น
ละเอียดที่สุด
ละเอียดที่สุดแล้วเอาไปทำอะไรบ้างคะ
เอาไปทำทับทิมกรอบไง
อ๋อทำขนม
เวลามันสุกแล้วมันจะใส ทับทิมกรอบเต้าส่วน
อ๋อ
เคยกินไหมเต้าส่วน
เคยค่ะเคยก็คือเป็นเป็นแป้งที่พอสุกปุ๊บเนี่ยจะเป็นสีใสๆ
อะไรประเภทอย่างเงี้ย ถูกต้อง
อ๋อ
คุยเรื่องแป้งมาพอสมควรแล้วเนาะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาเชฟปึงไหมคะเรื่องของกินบ้าง
ใช่
อยากรู้เลยแหละว่า
เขาจะเอาแป้งไปทำอะไรได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเขาจะทำเป็นเมนูเป็นอาหารของมาเลเซียด้วยนะ
อายิ่งอยากรู้เลยว่าคืออะไร
ถ้างั้นเราเอาแป้งไปด้วยเลยเผื่อเขาจะใช้
ได้ค่ะไปเลยค่ะดรไปค่ะ
ไป
ใหม่นะท่าน
หลังจากนั้นมันเข้ากันแล้วเพื่อความแน่ชัดอีกทีแน่ใจอีกที
เป็นขนมมาเล ค่ะ
ผมก็จะผ่านการกรองอีกทีครับ
อ๋อใช้กรองด้วยนะคะลงไปบนเตาได้เลยเหรอคะ
ได้ครับผมมันคล้ายๆเป็น สังขยาครับแต่เป็นสังขยากัวลาลัมเปอร์ครับ
เที่ยวไปชิมไป
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี
หกโมงเช้า
ช่วง Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ปูนผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสาย
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการไม่
กลับเข้าสู่ช่วง ชิมขโมงโฉงเฉ
ชิมขโมงโฉงเฉง
ง วันนี้เชฟปึงทำอะไรให้เราทานคะ
วันนี้ผมวันนี้ผมมาทำขนมหวานที่นี่ครับผมสลีมุก้าครับ
อ๋อเป็นของที่นี่เลยของมาเลเซียเลย
ครับผม ของที่นี่ครับผมเพราะที่นี่เขาใช้กะทิแต่วันนี้ผมจะนำกะทิอบควันเทียนจากไทยมาทำที่นี่เลยครับ
ค่ะ
เพิ่มความหอมดอกไม้ชนิดห้าชนิดของนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนผสมของผมก็มีคือข้าวเหนียวมูนผมก็จะนึ่งข้าวเหนียวมูนไว้เตรียมไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นผมจะทำหน้าราดก็คือใส่ไข่ครับผม
ค่ะ
น้ำใบเตยตัวนี้ผมใช้กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมห้าชนิดครับตาอร่อยดีครับแล้วก็ใช้แป้งมันครับผมแล้วก็เกลือน้ำตาลแล้วก็แป้งคัสตาร์ดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมส่วนผสมทั้งหมดจะเข้ารวมกันเลยครับ
ได้ค่ะ เริ่มเลย ไข่ก่อนเลยนะคะอันดับแรก
ครับผมตอกไข่ครับจากนั้นผมจะคนไข่ทั่วครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็จะใส่กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมห้าชนิดเลยครับ อันนี้ที่ผมถ่ายจากถ้วยเพราะผมมีอัตราส่วนครับผม
ง่ายไม่ต้องไปอบควันเทียนทุกวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผมผมก็ใส่เกลือเล็กน้อยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมจะใส่แป้งสาลีครับ
ตามด้วยแป้ง แป้งสาลี
ครับผมอันนี้เป็นแป้งคัสตาร์ดครับ
ตีให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันครับผมหลังจากนั้นมันเข้ากันแล้วเพื่อความแน่ชัดอีกทีแน่ใจอีกที
เป็นขนมมาเล ค่ะ
ผมก็จะผ่านการกรองอีกทีครับ
อ๋อ ใช้กรองด้วยนะคะ
ผมกรองครับ
ลงไปบนเตาได้เลยเหรอคะ
ได้ครับผม
ทำไมต้องกรองด้วยครับเชฟ
เพื่อไม่ให้เปิดแป้งบางทีคนไม่ทั่วมันเป็นเม็ดครับ
อ๋อ
ผมก็จะใส่ลงไปครับ
แหมช่วงที่รอเชฟทำอยู่นะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะท่านประธานหิวไหมคะ
ครับผม โอ้ท้องเริ่มร้องแล้ว
มีอะไรมาลองท้องบ้างไหมคะ
เตรียมมาเรียบร้อยครับผม
ค่ะ เป็นนมหนองโพนั่นเอง
เตรียมมาเลย
ครับผม
เตรียมมา
เตรียม
เตรียม
เลย
มาเรียบร้อยแล้ว
มาจากไทยเลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวให้ท่านประธานกับท่านรองดื่มรอก่อนสักครู่นะคะ
ครับผมอ่า
หลังจากที่เรากรองไปแล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อคะเชฟ
หลังจากกรองแล้วเราก็เอาไปที่ผมนึ่งเตรียมข้าวเหนียวมูนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะเทลงไปในหน้าเลยครับ
อ๋อ เทลงไปเลยนะคะ
ครับผม
คล้ายๆกับข้าวเหนียวสังขยาบ้านเรา
ใช่ครับผม
อ
เดี๋ยวก็ต้องสุกไว้ก่อนเลย
ืม
ครับผมข้าวเหนียวสุกไว้ก่อนเป็นข้าวเหนียวมูนธรรมดาทั่วคล้ายๆสังขยาครับ
ใช้เวลานึ่งเนี่ยนานไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้นึ่งเวลาสามสิบนาทีไฟอ่อนๆครับ อันนี้ถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราตั้งพักให้เย็นแล้วก็ตัดมาเป็นชิ้นๆลงจานเสิร์ฟได้เลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
คล้ายๆเป็น สังขยาครับแต่เป็นสังขยากัวลาลัมเปอร์ครับ
เสร็จแล้วค่ะ ของหวานของมาเลเซียนะคะ แต่ว่าใช้วัตถุดิบดีๆจากไทย แล้วก็เชฟที่เก่งๆจากไทย เดี๋ยวเราไปให้คนมาเลเซียเขาลองชิมกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงเหมือนของเขาจริงหรือเปล่า ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่น้องชาวมาเลเซียแล้วก็คนไทยที่มีอยู่ในมาเลเซียแล้วนะคะ แต่ก่อนที่พี่เขาจะชิมเดี๋ยวขอถามก่อนดีกว่าว่า ภาษามาเลเซียที่จะบอกว่าให้ชิมได้แล้วเนี่ยพูดว่าอะไรคะ
Cuba rasa
งั้น Cuba rasa เลยค่ะ
ยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตาม
ชิมกันเรียบร้อยแล้ว Sedap ke
หลายรายการต้อง
ชิมกันเรียบร้อยแล้ว Sedap ke Sedap เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนะคะต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่พาเรามา Start Up เอ อี ซี กันถึงที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมกลับมาเจอเราได้ใหม่กับรายการ ยกโขยง หก โมงเช้า Start Up เอ อี ซี
ไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง หกโมงเช้า